ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะหลาย ๆ คนนะ ดูแลตัวเองด้วยการอะดูแลหน้า ดูแลตัวอาจจะเข้าคลินิกบ้างมีอะไรเทคโนโลยีใหม่ ๆ อะไรก็ดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้ค่ะจะบอกเลยนะคะ ว่าเขาดูแลตัวเองตั้งแต่หน้าจรดปลายเท้า แต่บางคนดูทุกอย่างยกเว้นเส้นผม พอลืมดูเส้นผมชีวิตเป็นยังไงต้องถามผู้หญิงคนนี้นะคะเขารู้ดีทุกเรื่องสวัสดีค่ะพี่อู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงไหมเหมือนที่หนูพูดไหมดูแลทุกอย่างยกเว้นเส้นผม
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยอ่ะ
น่ะ
แล้วก็อย่าหยุดแก่ ทีเนี้ยจะถามทั้งสองสาวแล้วก็ถามคุณผู้ชมว่าอยากดูเด็กไหมคะ
อ่ะ ค่ะ อยากจี
ผมหนาหน้าเด็กแน่นอนคุณผู้ชม และวันนี้จะพาทุกๆคนจบปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านจ่ายต่อวันไม่เกินห้าบาท
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
จริงที่พูดได้แบบนี้เพราะว่าตัวเองเคยวิกฤตกับการที่ผมร่วงหนักมาก
ค่ะ
ล้านหนักมากคุณผู้ชมด้วยหลายสาเหตุหนึ่งอายุที่เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆแก่
น่ะ
ยิ่งแก่ยิ่งร่วงแล้วก็ร่วงแบบโอ้โหเป็นกระจุกเลยประกอบกับเป็นฮอร์โมนคุณแม่ลูกสองหลังคลอดโอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ หนัก
ร่วงจนสามีบอกว่าไม่ต้องตามช่างแล้วนะไอ้ท่อที่ตันลองหยิบมาสักนิดนึง <laughs> ผมอะมันเป็นกระจุกแล้วเราก็เลยมองว่าไอ้กระจุกหลายๆกระจุกต่อครั้งที่มันร่วงอะหัวมันแหว่งไปแค่ไหนโอ้ยคุณเบนเอ้ยมันลึกมันกว้างเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าไอ้แสกลึกๆอะมันยิ่งแก่ใคร้เป็นก็แก่ตัวเองเป็นก็คือแก่แก่คุณผู้ชม
ค่ะ โอ ค่ะ
หลังโควิดยิ่งแล้วไม่กล้าก้มไหว้ใครแบบเนี้ยกลัวเขาเห็นตรงเนี้ยเราเป็นหัวล้าน
ค่ะ โถ
เออมันเป็นเหมือนแบบเอาไข่ดาวมาโปะอะน้องบูมมันแบบมันไม่มั่นใจอะเราก็อะลองเปลี่ยนยาสระดูยาสระสมุนไพรก็แล้วหาหมอก็แล้วหมดหลายแสนถามว่าดีขึ้นไหมไม่ท้อใจอะกำลังจะใช้คำว่าช่างมันเถอะแต่ไปเจอรีวิวผู้ชายคนหนึ่ง
อื ม อืม ค่ะ
เขาโพสต์รูปของเขาแล้วเขาเขียนแคปชั่นว่าอายุน้อยแต่ร้อยล้านคุณผู้ชมไปดูค่ะผู้ชายคนนี้บอกเลยเห็นรูปนี้ลงในโพสต์โซเชียลอ่ะคนเรียกลุงโพสต์เรียกลุงลุงจริงๆเพิ่งอายุสามสิบแต่มันดูแก่อ่ะมันเหมือนคนสี่สิบ
โอ้ ค่ะ อืม
ห้าสิบอ่ะตัวเขาบอกเลยว่ากรรมพันธุ์อ่ะทรงนี้ทั้งนั้น
ค่ะ อืม
ลุงเขาปู่เขาพ่อเขามาแบบเนี้ยเคยปลูกผมเจอไปสี่แสนกว่าผมก็ไม่ขึ้น
ไอ้ยะ
อ่ะแต่ทุกวันนี้ผู้ชายคนเดิมเพิ่มเติมคือผม
โอ
อ่า
้
หนามาดกมาคือแสกได้เสยได้ทุกทรงเลยผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาใช้ขวดนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
The Oriental Spray
ค่ะ
เป็นสเปรย์รากโสมแดงจากเกาหลีเลยนะช่วยอะไรลดผมร่วงเพิ่มผมหนาแล้วก็เร่งผมขึ้น
อืม
ที่สำคัญขวดนี้เสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติที่สำคัญตัวคุณก๊อฟเองอ่ะคนที่แบบอายุน้อยร้อยล้านเมื่อกี้
อืม ค่ะ
เขาคิดค้นสูตรนี้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญแล้วใช้เองจริงจนแบบโอ้โหทุกคนถามปากต่อปากทำไมผมดกผมหนา
อ๋อ เออ
และที่สำคัญตอนนี้บอกเลยดาราเซเลบใช้กันเยอะมากทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าฉีดเถอะผมมันไม่ร่วงผมมันขึ้นและวิธีการใช้ง่ายมากคุณผู้ชมจ๋าหัวแห้งๆแบบนี้นะฉีดค่ะรออะไรฉีดเลยเช้าเย็นฉีดฉีดแบบนี้แล้วนวดสักนิดนึงนวดนวดนวดให้มันซึมไม่ต้องกลัวนะคะไม่มันไม่คันไม่รังแคไม่แพ้และกลิ่นไม่แก่ตามเดิมเนี่ยคุณก๊อฟกับผู้เชี่ยวชาญก็บอกพี่โอ
โอ้โฮ เออ ค่ะ
ลองดูสักอาทิตย์หนึ่งผมเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งเริ่มลดการร่วง
ค่ะ อืม
และที่สำคัญมันจะมีเส้นผมเนี่ยรากผมค่อยๆขึ้นแต่บุญบาปตัวเองสามวัน
อืม อะ อุ๊ย
เราสังเกตส่องกระจกว่าเฮ้ยทำไมผมมาที่มันแหว่งอะตอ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 มันขึ้นมันแบบมันแย่งกันขึ้นเอามือลูบอะจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นจุดๆผมที่เริ่มขึ้น
อา ค่ะ
และเราเห็นเลยว่าตามพื้นกวาดอะเจอแต่ฝุ่นไม่เจอผมแล้วแล้วณปัจจุบันคุณผู้ชมอยากให้ดูนิดนึงอันเนี้ยอันเนี้ยคือของแท้ทำใดๆไม่ได้
อา เพิ่งขึ้นอา
ใช่ปลูกผมใดๆก็ไม่ได้ผมขึ้นทั่วหัวผมแน่นมากเลยคุณผู้ชมลองดูแบบนี้และอยากจะก้มให้ดูนิดนึงกลางหัวที่เคยเป็นแบบจุดบอดในชีวิตที่ว่าเราหัวล้านเราก้มไม่ได้อะคุณผู้ชมลองดูยังไงบ้างคะแน่นไหมคะ
ค่ะ เออ ผมเยอะมาก
อ่ะ แล้วของแท้แบบนี้เลยขออนุญาตเลยเนี่ยของแท้แบบนี้แม่ไม่ได้ให้มาพ่อก็ไม่ได้ให้มาขวดนี้ให้มาแล้วล่าสุดคุณเบนซ์
อืม ค่ะ
ค่าไฟที่บ้านขึ้นน่ะ
อ้าว
ทำไมรู้ไหม
เป่าผมนานเหรอ
ได้ อ้าน้องบูมใช่
โอ๊ ย ดูสิ
คือแบบสามีบอกทำไมอยู่ๆค่าไฟขึ้นเอาเป่าผมคุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะหัวเนี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งได้กว่าจะแห้งเพราะผมมันหนา
ผมมันหนา
เพราะฉะนั้นวันนี้อูบอกเลยอยากจะชวนทุกคนหยุดผมร่วงเพิ่มผมหนาแล้วสร้างผมใหม่ที่สำคัญวันนี้มีสเปรย์ลดผมร่วงแบบนี้ให้คุณฟรีสองขวด
อา
กติกาง่ายๆค่ะกดมาเบอร์นี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ เบอร์นี้นะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้าปกติขวดเนี้ยขวดเดียว
ค่ะ
สองพัน ลดไปเลยค่ะเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่อยากให้ทัน แปดสิบเก้า สายแรกอะที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า แปดสิบเก้า สายโทรทันแถมเพิ่มอีกสองขวดแบบนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นซื้อหนึ่งได้ถึงสามคุณผู้ชมเซตนี้จริงๆอ่ะหกเกือบ
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดพัน แต่วันนี้จ่ายแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทย้ำอีกทีค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า ไซส์ใหญ่มากจะบอกว่าขวดหนึ่งอ่ะใช้ประมาณสองเดือนกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณเบนซ์เซตนี้ใช้ได้เกินครึ่งปี
ค่ะ
ถามนิดนึงถ้าจ่ายวันละห้าบาทแล้วได้ผมแบบนี้คุณเบนซ์ว่าไง
โอ๊ย เอาสิ
เอาดิ คุ้มไหม
คุ้มจะตาย
ใช่คุณผู้ชมคือเป็นคนที่ลองมาเยอะเจ็บมาเยอะไม่เคยจบเลยวันนี้อูจบปัญหาตัวเองแล้วนะทั้งผมร่วงทุกๆสาเหตุ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้ลองจริงๆและมีสาวอีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าเขาลองแล้ว
ค่ะ
และเขาสาวสมชื่อจริงๆหกสิบกว่าแล้วป้าแดงคุณผู้ชมไปดูความมั่นใจไม่มีแล้วนะเพราะอะไรโกรกงอกผมร่วงผมขาดผมบางตรงหัวเนี่ยใส่เป็นไข่ดาวแล้ว
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ป้าแดงฉีดทุกวันณปัจจุบันผมดกแบบนี้เปลี่ยนสีผมทุกเดือนตามแฟชั่นเกาหลี
อืม อืม
สาวอีกหนึ่งคนไม่อยากไปห้างทำไมอ่ะไม่ชอบขึ้นบันไดเลื่อนกลัวชั้นบนอ่ะมองเห็นลึกมากอีกนิดนึงอ่ะล้านเนี่ยลงท้ายทอยแล้วคุณผู้ชมฉีดทุกวันณปัจจุบันอยากให้ดูว่าผมหนาหน้าเด็กมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะตอนนี้สายอูไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆลายเด้งเยอะมากแล้ววันนี้อูบอกเลยว่าเจ้าของเขามาดูเองนะอูจะไม่โทรขอเขาอีกต่อไปนะคุณผู้ชมนะ
อ้าว คะ เออ เออ <laughs>
ตุนได้ตุนถ้าอยากผมขึ้นถ้าอยากมั่นใจกดเบอร์นี้เลยศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า มาเลยคุณผู้ชมผมหนาความมั่นใจมาหน้าเด็กได้แน่นอนแล้วตอนนี้เหลืออีกสิบสี่สายสุดท้ายคุณผู้ชม
ว้ายเร็วเลย
สิบสี่สายสุดท้ายรีบเลยอยากจะโชว์อีกหนึ่งเคส
ค่ะ
ที่เขาโดนเรียกลุงทั้งๆที่เพิ่งสี่สิบหก
อ้าว
ทำไมอ่ะก็ผมมันล้านมันลึกอ่ะคุณผู้ชมลองดูแล้วกันแก่ไหมอ่ะก็หนักอยู่เนาะฉีดทุกวันใช้ทุกวันเป็นยังไงกับเคสนี้
โอ้โห อืม เฮ้ย
โอ้โหผมยาวขึ้นจากเดิมสี่เซนผมแข็งแรงมาก
โอ
และคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเคสเปลี่ยนชีวิตแล้วทุกคนเห็นเคสนี้แล้วซื้อตามและทุกคนร้องว้าวลุงศักดิ์หกสิบห้าปีปัญหาแกบอกว่ากรรมพันธุ์ลุงมาแบบนี้ลูกหน้าลึกหลังล้านมีผมอยู่แค่หย่อมเดียวฉีดทุกวันเป็นยังไงคุณผู้ชมคะลุงศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมคือความนม
้ ค่ะ อ๋อ เฮ้ย ยังรอ
จริงต้องเรียกพี่แล้วเหมือนคนสี่สิบกว่าทุกวันนี้เล่น
เออ
เอ็ม วี ลูกทุ่งนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเบอร์นี้เบอร์เดียวเลย
อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า ย้ำอีกทีค่ะไซส์ใหญ่แบบนี้และได้สามขวดใช้เกินครึ่งปีเซตนี้
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ดพัน ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทย้ำเลยพร้อมผมขึ้นไหมไม่อยากแก่หรือเปล่าและวิธีการใช้ง่ายที่สำคัญรับประกันใช้ทุกวันเช้าเย็นแบบที่บอกเห็นผลแน่นอนกดเลยนะคะ
อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า เอางี้ละกันทั้งสองท่านค่ะปกติแล้วเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเก็บผมได้ทั่วหัวแต่นะปัจจุบันต้องใช้กิฟตัวใหญ่และเก็บได้แค่ครึ่งหัวอ่าคุณผู้ชมลองมาเยอะเจ็บตลอดไม่เคยจบเลยอ่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะทำให้ดูเลยไม่เน้นสวยเน้นให้เห็นว่าหัวใหญ่หัวเนี่ยเยอะผมเยอะต้องใช้กิฟตัวใหญ่รีบเลยค่ะตอนนี้ไม่มาด้วยอ่ะคุณเพิ่มสายได้ไหมคุณก๊อฟ
ค่ะ โอ้ อะ เออผมเยอะ ค่ะ มันหมดไปนานแล้วนะ
ร้อยสาย ร้อยสายโอเคคุณผู้ชมขอบ้คุณคุณก๊อฟเพิ่มมาร้อยสายอยากจะโชว์อีกหนึ่งเคสป้าปานี
โอ ค่ะ ค่ะ
แสกกว้างลึกหน้าแก่แยกความมั่นใจเท่ากับศูนย์เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูนะคะอ่ะยังไงดี
อืม โอ้
งอกก็ถอนแสกก็กว้างตอนนี้ลายอูเด้งมากคุณผู้ชมอย่าฟังเพลินรีบกดนะหลังใช้คุณผู้ชมดูความมั่นใจของป้าปา
ค่ะ
โอ้โห
นี
ยิ้มแฉ่งเลย
อ่ะไงยิ้มสุดใจความมั่นใจผมเรามาหน้าเราเด็กความมั่นใจมีเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังเพลินๆกดเลยค่ะ
โอ้สวยเลย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า อูย้ำนะ
ค่ะ
ผู้ชายจะอายุเยอะหรืออายุน้อยก็ตามถ้าผมล้านขึ้นไปลึกคุณดูแก่
อืม
ผู้หญิงถ้าอยากได้ความมั่นใจกดเช่นกันศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า อ่ะเขาบอกว่าอยากให้เห็นคุณอูว่าหัวเนี่ยที่เคยล้านตอนนี้เป็นยังไงอ่ะคุณผู้ชมแหวกให้ดูแบบนี้
นี่เยอะจริงไม่มีแฮนะ
จริง
นี่ผมจริงเลย
จริงจริงเนี่ยคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้เพราะว่ามันของแท้อ่ะคุณผู้ชมรีบเลยค่ะ
เยอะจริง
ศูนย์สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า เชื่ออูวันนี้ใช้แล้วทันผมขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมค่ะรีบเลยค่ะผมแข็งแรงผมหนาแน่นอนค่ะ
เลิศ นะ ขอบคุณมากนะคะคุณโอ
อ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
้
ะ
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ